ก็ขอสวัสดีเด็กๆนะคะ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 นะคะโอเค เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เนาะเรามาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาอะไรเอ่ยภาษาไทยนั่นเองนะคะ มาเจอกับครูฝนเราก็จะมาเรียนกุ๊กกิ๊กกิ๊กเกี่ยวกับภาษาไทยกันนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะมีความรู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการในรายวิชาภาษาไทยเด็กๆไม่ต้องเครียดนะคะครูฝนก็เป็นประมาณนี้ละค่ะนักเรียนก็แล้วแต่วันนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในภาคบ่ายนะลูกนะ ในบ่ายวันอังคารที่ 13 นะคะ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ นักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ โอเค วันนี้ก็เพื่อนมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะโอเค เนื้อหาของบทเรียนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆเราไปดูกันเลยนะคะโอเค เด็กๆ คุณครูมี2คำนี้จะให้เด็กๆได้อ่านเด็กๆเปิดไมค์อ่านพร้อมๆกันคำที่1คำว่าอะไรคะลูกคำที่1คำ
บรรทม
บรรท ม
ใช่ไหมคะคำที่ 2ค่ะคำว่า
ค่ะ
สวรรค์
สวรรคต
ค่ะเด็กๆรู้จักความหมายของสองคำนี้ไหม
ค่ะ
คำที่1ความหมายแปลว่าอะไรคะลูก ทราบไหม
นอน
นอนค่ะ
บรรทมนี้แปลว่านอนเก่งจังเลยอ่ะโอเคเก่งมากเลยเนาะบรรทมแปลว่านอนใช่ไหมคะแล้วคำที่2ล่ะคะสวรรคตแปลว่าอะไรคะลูก
เสียชีวิต
แปลว่า
เสียชีวิต
ค่ะ
ค่ะเสียชีวิต
ชีวิตหรือแปลว่าตายเนาะเสียชีวิตหรือแปลว่าตายนั่นเองเด็กๆทราบไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกคำถามที่1นะคะคำถามที่1วันนี้สำคัญมากนะ keyword อยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่า2คำนี้เป็นคำที่ไม่ธรรมดาเป็นคำที่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างไรนักเรียนทราบไหม ไม่ธรรมดายังไงนักเรียน
ไม่ มีสระ
ใช้กับคนธรรมดาไม่ได้
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ใช่ค่ะถูกต้องคำที่ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นคำที่ไม่ธรรมดาก็ต้องใช้สำหรับบุคคลที่ special สุดๆใช่ไหมใช้สำหรับบุคคลพิเศษนะคะบุคคลพิเศษที่เราจะพูดถึงในที่นี้ก็คือใครคะใบให้เป็นบุคคลสูงสุด
หลวง พระมหากษัตริย์ค่ะ
เก่งมากค่ะวรัชยานะได้ไป1คะแนนนั่นเองนะคะเป็นคำที่นะคะเด็ก คุ้นเคยกันดีแต่ว่าเด็กๆที่อาจจะแบบบางคนก็อาจจะไม่รู้เนาะบางคนอาจจะรู้ความหมายความหมายของคำแต่อาจจะไม่รู้ว่าลักษณะของคำชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคำสองคำนี้จัดอยู่ในลักษณะของคำอะไรคะใบให้ไม่ใช่ชนิด
คำราชาศัพท์
ไทยเป็นคำอะไรคะ
คำราชาศัพท์
คำราชาศัพท์เก่งมากค่ะ ราชาศัพท์ราชาแปลว่าอะไรแปลว่าพระราชาใช่ไหมศัพท์ก็แปลว่า
ค่ะ
ดังนั้นราชาศัพท์แปลว่าคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระราชาอย่าง
พระมหากษัตริย์
ใช่หรือไม่ใช้สำหรับพระราชาอย่างเดียวใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมลูกไม่ใช่นะคะคำราชาศัพท์นะคะ ยังไม่อะไรคะไม่สามารถที่จะอะไรคะไม่สามารถที่จะพูดในวันนี้จบยาวทีเดียวเพราะคำราชาศัพท์นอกจากว่าเราจะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์แล้วนะลูกนะยังสามารถที่จะใช้สำหรับบุคคลอื่นๆที่มีฐานันดรศักดิ์คำว่าฐานันดรศักดิ์คืออะไรก็คือยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะดังนั้นคำว่าคำราชาศัพท์นะคะไม่ใช่คำราชาศัพท์ที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์เท่านั้นแต่ยังสามารถใช้สำหรับบุคคลอื่นๆที่มีความแตกต่างกันเขาเรียกว่าฐานันดรศักดิ์แตกต่างกันด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องคำราชาศัพท์และประเภทของคำราชาศัพท์วันนี้เราจะเรียนประเภทแรกกันนะคะนั่นก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะลูกนะโอเค เด็กๆขึ้นกลางหน้ากระดาษไว้นะคะเรื่องคำราชาศัพท์วันนี้เราจะเรียนประเภทแรกกันก่อนก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะ พระมหากษัตริย์คือใครนักเรียนพระมหากษัตริย์ก็คือบุคคลที่อะไรคะเป็นอะไรคะเป็นเจ้าของประเทศนะคะเป็นผู้ปกครองรัฐปกครองนครนะคะปกครองเมืองเพื่อที่จะมีอะไรคะเพื่อที่จะมีประชาชนนะคะได้ให้การเคารพและรักพระองค์ท่านนะคะดังนั้นนะคะคำราชาศัพท์นะคะไม่ใช่ว่าเป็นคำที่ใช้สำหรับนะคะพระมหากษัตริย์อย่างเดียวแต่คำราชาศัพท์ความหมายของเขากว้างมากกว่านั้นนะคะก็คือคำที่ใช้สำหรับบุคคลที่มีฐานันดรที่แตกต่างกันนะคะเพื่อใช้ให้เกิดความสุภาพและเหมาะสมเราเรียกว่าอะไรคะคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะทีนี้ถ้าถามว่าคำราชาศัพท์แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างเด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมคะนี่มาดูตรงนี้คำราชาศัพท์จะแบ่งออกเป็นตามลักษณะการใช้ตามบุคคลนะแบ่งออกเป็น5ประเภทดังต่อไปนี้ยังไม่ต้องจดนะคะฟังคุณครูอธิบายให้เข้าใจก่อนเนาะประเภทที่1ก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะและสมเด็จพระราชินีนะคะถ้าเราพูดง่ายๆก็คืออะไรคะเมียในหลวงนั่นเองใช่ไหมคะ2คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์คำว่าพระบรมวงศานุวงศ์พูดเป็นคำสามัญเราจะเรียกว่าญาติในหลวงและญาติสมเด็จพระราชินีนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะคะวันนี้คุณครูพูดผิดๆถูกๆนะ
ห้าประเภทค่ะ
ลิ้นไม่ค่อยทันกันสักเท่าไหร่ ต่อไปประเภทที่3ก็คือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่คือใครคะก็ได้แก่ใครบ้างลูกก็ได้แก่ นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอพวกนี้เป็นต้นนะคะลักษณะของคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วย ประเภทที่ 4คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์พระสงฆ์ก็คือนักบวชนะคะลูกที่ไปอยู่ในวัดเนาะโกนหัวแล้วก็นุ่งห่มจีวรนะคะเราเรียกว่าพระสงฆ์นะคะดังนั้นพระสงฆ์เราก็จำเป็นจะต้องมีคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ด้วยเพื่อก่อให้เกิดความสุภาพและก็เหมาะสมนะคะประเภทที่ 5 นักเรียนก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับ
บ่ไปใส่
คำว่าสุภาพชนคือใครวินไซปิดไมค์ด้วยนะคะ
ฮะ ยังเกาะ
วินไซปิดไมค์ด้วยลูกคำว่าสุภาพชนคือใครสุภาพชนก็คือบุคคลทั่วไปธรรมดานี่แหละก็คือตัวพวกเรานี่แหละค่ะลูกเราเรียกว่าสุภาพชนคำลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะของคำสุภาพนั่นเองซึ่งลักษณะของคำสุภาพก็มีมากมายหลายคำนะคะวันนี้เราจะมานะคะดูประเภทแรกกันก่อนนั่นก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เราจะมาดูหลักการและวิธีการการใช้คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์กันนะคะว่าพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นบุคคลนะคะที่อะไรคะยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะท่านเป็นสมมุติเทพนะคะที่จุติมาเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อปราบทุกเข็ญให้กับพสกนิกรนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็ดีนะคะเขาเรียกว่าพระมหากษัตริย์เนาะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้มีบุญญาบารมีดังนั้นพระมหากษัตริย์จึงจำเป็นจะต้องใช้คำราชาศัพท์ที่มีความสูงส่งนะคะยกย่องเชิดชูพระองค์ท่านให้มีพระราชอิสริยยศหรือเรียกว่ายศนะคะยศถาบรรดาศักดิ์สูงมากกว่าบุคคลทั่วไปธรรมดานะลูกนะดังนั้นเวลาที่เราจะใช้คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะเราก็จะต้องระมัดระวังบางคนไม่กล้าพูดเลยนะลูกแต่พระองค์ท่านนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรเราหรอกนะคะใครพูดไม่เป็นก็พูดคำสามัญก็ได้แต่นะคะในเมื่อถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านเราก็จำเป็นจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องนะคะหลักข้อที่1นะคะเรามาดูหลักนะลูกนะคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์มีหลักดังต่อไปนี้นะคะข้อ1ใช้คำว่าพระบรมราชนะคะนำหน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะคะคำกริยาก็ได้นะคะเช่นคำว่าพระบรมราชโองการหมายถึงคำสั่งของพระราชานะคะอันนี้เป็นลักษณะของอะไรคะคำสั่งเวลาในหลวงเนาะท่านจะมีคำสั่งอะไรมานะคะจะใช้คำว่าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการก็คือมีคำสั่งนะคะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือคำที่สองคำว่าพระบรมมหาราชวังนะคะจะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระบรมหรือพระบรมราชนำหน้า นะคะพระบรมมหาราชวังก็แปลว่าบ้านของพระราชานั่นเองหรือบ้านของในหลวงนะคะพูดง่ายๆเนาะข้อ2นะคะคำที่ใช้สำหรับในหลวงนะคะใช้คำขึ้นต้นว่าพระราชนำหน้านะคะเพื่อทรงนะคะเพื่อใช้คำว่าอะไรคะเพื่อใช้ทรงพระราชอิสริยยศของพระองค์ท่านให้สูงขึ้นนะคะเช่นคำว่าพระราชทานแปลว่าให้นะคะประทานแปลว่าให้มอบให้แบบนี้นะคะพระราชสวนีก็แปลว่าคำสั่งของพระราชินีแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลักษณะของคำนะคะจะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระราชนำหน้านะคะต่อไปประเภทที่3ของคำราชาศัพท์จะใช้คำว่าพระนะคะนำหน้าได้ทั้งคำนามนะคะกริยาราชาศัพท์คำหน้าคำนามก็ได้นะคะนำหน้าคำต่างๆเนาะได้หมดเลยนะคะนะโอเคตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าพระสนับเพลาแปลว่ากางเกงพระแกรแปลว่าประตูนะคะ โอเคพระหัตถ์ก็แปลว่ามือแบบนี้เป็นต้นจะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระนำหน้านะคะคุณครูไม่ได้ให้ตัวอย่างเยอะนะคะลูกอันนี้เป็นตัวอย่างเพียงแค่บางส่วนบางตอนเนาะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการใช้คำที่อะไรคะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์หลักข้อที่4คำราชาศัพท์จะใช้นะคะสำหรับพระมหากษัตริย์จะใช้คำว่าทรงนำหน้าลักษณะของคำกริยานะคะเป็นคำธรรมดาเมื่อใช้ทรงนำหน้าจะกลายเป็นกริยาราชาศัพท์ทันทีเช่นคำว่า ตักบาตรเป็นคำสามัญใช่ไหมลูกถ้าเราใส่คำว่าทรงบาตรนำหน้าใส่ทรงเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นตักบาตรทรงบาตรหมายถึงตักบาตรเล่นดนตรีถ้าเราใส่ทรงนำหน้านะคะมันก็จะเปลี่ยนได้ว่าทรงดนตรีหมายถึงเล่นดนตรีถ้าเราบอกว่าในหลวงขี่ม้า เราก็จะเปลี่ยนเป็นคำราชาศัพท์ได้ว่า ทรงม้านะคะทรงม้าก็แปลว่าขี่ม้านะคะถ้าสมมุติว่า ทรงพระอักษรก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าเรียนหนังสือแบบนี้เป็นต้นเขียนหนังสือแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของข้อที่4จะใช้คำว่าทรงนำหน้าลักษณะของคำกริยาหรือคำนามราชาศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปหลักข้อที่5นักเรียนคำกริยาที่เป็นลักษณะของกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วเด็กๆไม่ต้องใช้คำว่าทรงนำหน้านะคะให้เด็กๆเปลี่ยนและใช้คำกริยาราชาศัพท์นั้นได้เลยเช่นคำว่าเสวยแปลว่ากินหรือรับประทานบรรทมแปลว่านอนสวรรคตแปลว่าอะไรคะแปลว่าตายเนาะหรือเสียชีวิตสิ้นชีวิตนั่นแหละนะคะ ลักษณะของคำเหล่านี้นะคะจัดอยู่ในหลักข้อสังเกตของคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะนอกจากนี้ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นักเรียนหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะเช่นหมวดหมู่กริยาราชาศัพท์แบ่งเป็นยอดแบ่งเป็นปลีกย่อยหมวดหมู่ของคำนามราชาศัพท์หมวดหมู่สิ่งของเครื่องใช้มีเยอะแยะมากมายนะคะเช่นอะไรคะ คำว่าสดับอย่างเงี้ยค่ะก็จะแปลว่าฟังนะคะก็ไม่ต้องใช้ทรงนำหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำราชาศัพท์ใช้อย่างไรมีคำใดบ้างมีความหมายอย่างไรหมวดเรียกชื่อหมวดอวัยวะก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำโปรเจกต์งานทำเป็นงานชิ้นนะคะและจะไม่มีใบงานให้ทำแล้วนะคะในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูก็จะสลับไปแบบนี้เรื่อยๆสลับควบคู่กันกับการทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดของป.5 จะเป็นเล่มสีม่วงๆน้ำเงินนะลูกนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้มาเอาแบบฝึกหัดก็เอากลับไปด้วยนะคะให้แวะเข้ามาเอานะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูคำกริยาหมวดอื่นคำศัพท์หมวดอื่นนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะในกิจกรรมของวันนี้นะให้เด็กๆนะคะได้ทำแบบฝึกหัดโดยให้เด็กๆไปสืบค้นนะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับคำศัพท์เหล่านี้นะคะที่ปรากฏอยู่ในอะไรคะที่ปรากฏอยู่ในพจนานุกรมหรือในส่วนของอะไรคะในสื่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ให้เด็กๆไปหาความหมายของคำศัพท์เหล่านี้นะคะแล้วก็บอกความหมายมาว่าคำศัพท์ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ10คำนี้นะมันมีความหมายว่าอย่างไรหลังจากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆทำงานชิ้นนะลูกนะทำงานชิ้นก็คือทำเป็นโปรเจกต์นะคะเนื่องจากว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อใหญ่เนาะคุณครูขออนุญาตสอนเด็กๆให้จบทุกหัวข้อก่อนหลังจากนั้นก็จะให้ทำเป็นโปรเจกต์เรื่องคำราชาศัพท์แล้วเด็กๆก็ส่งคุณครูเหมือนกับการอัพส่งงานปกตินี่แหละค่ะลูกโอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องคำราชาศัพท์นะคะสำหรับที่เราเรียนกันในวันนี้นะก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวชั่วโมงใหม่ชั่วโมงหน้าเราจะมาเจอกันยังอยู่ในหัวข้อของคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อยู่นะลูกนะแล้วก็คำหมวดอื่นๆนะคะเราก็จะ บรรยายอีกรอบหนึ่งในชั่วโมงหน้าเนาะเป็นหมวดอื่นๆต่อสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบนะคะการบรรยายเรื่องคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เด็กๆปิดไมค์ด้วยนะคะ IQ เปิดไมค์อ่ะ